เอาวันนี้จะดำนา <laughs> จะลองดำนาดู <laughs> สองกำนี่ อันนี้กล้าไปซื้อเข้ามา ตก 8 บาท ตก 8 บาทก็คือ เจ้าของกล้านี่ 4 บาท แล้วก็คนถอนอีก 4 บาท ตกกำละ 8 บาท ถ้ามันค่ำเร็วป้าทิ้งแกต้องพาฉันกลับบ้าน <laughs> ไม่ใช่ เพราะ <laughs> ฉันหมายถึงว่าหน้ามืด <laughs> เอาป้าทิ้งแกทำไมไม่เอาตรงนี้ก่อน
เอา เขาทำมันนาใหญ่ไปเถอะ แกดำไปทางไหนก็ไปนู่น ไปอยู่
ไม่รู้แหละ ฉันไม่รู้นารู้ฟ้ารู้หมอก
นู่น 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 เอานานู่นมาก็ได้ ให้เจ้านานู่น นู่น ตรงนู่นก็ได้ หันบนที่มันไม่เข้าน่ะ ดำมาเลย
เดี๋ยวก่อน ฉันที่เขากองใบนี้
งานแกก็อยู่ทำไมรอฟัง เออ ก็นั่นน่ะ นาน้อยน่ะ นาติด
นี่ นี่ เดี๋ยว ลองก่อนว่าเฮอ 30 ปีแล้วนะ
ตายแล้ว
เออ
ไหนที่ไปทางไหนน่ะ
เดี๋ยว
มวยยึบกาใหญ่นะ
เดี๋ยวแกสอนฉันใหม่
มันเปียง
มันเปียง
เออ นี่ มา
มวยเว้ย ไหนไหน เอาไง
มา
นี่แน่
นี่ เดี๋ยวจะบอก เออ นี่ก็ได้สองปักแล้ว
ได้สองปัก เออ โอเค
นี่ เอา
เทื่อหน้า ปีหน้าฉันจะรับจ้างแข่งแกให้ดู
เอาเลย เอาเลย
เอ้ย
ชอบแท้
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 ปีนี้เห็น
ตายละ
เดี๋ยว เอามือนั่นลงแล้วก็
เขาขายกา แล้วเขาก็ดึงออกป๊อบป๊อบ แล้วก็ปักแป๊บแป๊บ
เนี่ยเนาะ เออ ไม่ แต่โอ้ย แต่ก่อนน่ะได้เห็นเขาปัก แป๊บแป๊บแป๊บเสียง มือเขาไวไวเองนี่ เขาจ้างไป เขาจ้างวันละ 100 เท่านั้นเหรอวันนี้
ไอ้แม่ใหญ่บอกว่าไม่ใช่ เนี่ยก็ดำนะ อุดทางเขาอีก บอกให้แต่นู้น โอ้ ตายแล้ว
ไม่รู้
เออ ไปเถอะ ไป
นิดเดียว นิดเดียว
เออ เอา
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทำไมฉัน ไอ้เล็บฉันกระแทกไอ้นี่ อันนี้เนาะ อันนี้เนาะ
เออ นั่นแหละ
ทำไมไม่จ้ำจ้ำอย่างเขา เธอมันหนาเพลินนะ ที่ได้ยินเสียงเขาทำแบบจ้ำ
ไม่ต้องไปถมมันดอก ปักแล้วก็ไปเลย
พอดีไหมเนี่ย พอดีไหมเนี่ย
เออ พอดี เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เออ น่ะ ได้ยิน ฉันอยากได้ยินเสียงนั่นน่ะ อ่ะ เดี๋ยว